มาแล้วครับ ช่างมาดูพื้นที่นะครับในการที่จะสร้างนะครับถือว่าที่พักให้กับ
เพราะว่า
สมาชิกเพชรลำเพลินครับ
ตอนแรกว่า เนี่ยผัวเป็น
ที่พักไว้
เห็นเล่า
ห้องประมาณ
มานี่
สี่คูณสามใช่ละ
ผู้นั้นแบบ
เอา
แบบเป็นสำคัญ
อส
ต้องเฮ็ดแบ่งกัน
ครับผม
มาพี่มาพี่มามาเอาล็อกไดมาพี่
ครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีเลย
<laughs>
ตอนนี้มาอ่า
โอ้
จับจอง
คือได้บอกมาคุยงานเราเลยเพราะเบิ่งทีพร้อมก็ดีแท้
มาเบิ่งทีพร้อมก็คือว่าอ่าอาจสิยังบ่ทันได้ปลูกสร้างแต่ว่าเราสามารถจับจองไว้ก่อนได้
เออ เออ จับจองไว้ก่อน
ครับ
ผู้ใดมาก่อนได้เปรียบตัวนี้
อ่า
เรื่องใด
เพื่อการปลูกสร้างขึ้นมาแล้วนี่ก็คือว่า
เออ
อ่า
มีแต่ผู้ไม้ปองนี่
หมายปองไว้แล้วนะนะเขามัด
<laughs> โอ้แสดงว่ามื้อนี้จะมาก่อนหมู่นี่
มีหลักฐานมามาก่อนหมู่
เออ
อ่าเบิ่ง area ไว้พื้นที่ไว้
โอ้เบิ่งเอเรียเบิ่งพื้นที่ไว้แล้ว
จะเหมาะสมครับเหมาะสม
เห็นไว้สั่ง
ได้หลายได้หลายได้หลายหลายหลายหลอกได้หลายคน
สร้างมาตรฐานเด้มาจากหมู่สิบสี่เนี่ย
ได้หลายหลอกหลายคน
<laughs> คุณลุงอ่าผู้แฟนผู้ซอยสุวรรณา
อืม ครับ
พี่สาว
เป็น
เจ้าของปลาแดกตอน
อืม
กับขนมหวานขนม <laughs> หยังก่อน
ต้องมัน
ขนมทองม้วนเนาะกับลุงปาวัดนะ
ระดับสถาปนิก
<laughs> ของแท้
ตอนนี้นะคะพี่น้องตอนนี้
กำลังเบิ่งพื้นที่ครับ
ผู้สร้างเพิ่นมาวัดนะคะ
นี่แหละ ก็คืออยู่ในเขตพื้นที่
แม่พรเคยเกินไว้เนาะ
อันนี้คือ สิเป็นหลังแรก
เกินเกินไว้กับพี่กับน้อง
หลังแรกหลังแรก
ฟัง นะคะแต่ว่าเราจะทำบ้านน็อกดาวน์
สร้างกับหัวก็ว่าง
ให้ทีมงานศิลปินเราได้พักให้ลูกๆเขาได้พัก
นี่ครับ เราก็ปรับภูมิทัศน์จังหน่อย
สำนักงานนะคะตอนนี้ก็คือ อ่านี่
นอนได้บ่สองคน
ก็คือเพิ่นมาวัดเรียบร้อย
หกพู้นแหล้ว
เดินนะ
หลังนี้จะประมาณ
<laughs> นอนสองคนไม่พูดเลย
อาจารย์ซ้อพอดีตัวอาจารย์ซ้อ
ฮะ
กว้างนะคะตรงกว้างเด้อ
อาจารย์ซ้อพอดีตัวย่ำไหม
เนี่ย
ตัวแม่
พอหกคนนี่คันแต่พวกผู้ชายพวกหยังเขาอยู่ได้
ได้เลย
บ่แล้วแม่ก็แม่ตั้งแต่กระเทยก็เขาก็แย่กันจังซี่ล่ะ
แมนแมนได้เลย
นอกจาก
ต้องมาอย่างนี้
พวกศิลปินที่เป็นส่วนตัว
ใช่
อืม
ก็คือว่า
มันสิอยู่ได้อยู่ประมาณ
สี่เมตร
สองถึงหกคน
หน้ากว้างสี่เมตรแล้วความลึก
ประเมินไว้
ให้อาจารย์ซ้อยักสามคูณสามจังหลังไอ้ตัว
เออ
สี่คูณสาม
ขันน้อยลง น้อยลงมาจังหน่อย
คูณสามนะคะนี่ก็คือ
เอา หาพี่น้องมาสร้างให้ตัว
ผู้จะจ้อยนี่
อ๋อซ้อ
นี้เราก็
ครับ
หาพี่น้องมาสร้างให้ตัวบ่เกิน
อุปกรณ์
ตามกำหนดเกณฑ์ดอก
บ่เกินหรอก
เดี๋ยวสิหาพี่น้อง
ที่ก็มีไว้ให้แล้ว
เดี๋ยวสิหาพี่น้องมาสั่ง
เออ
เออสั่งไว้ตัว
ผู้ใดสร้างให้อซ้อก็มาสร้างเด้อ
ให้อาจารย์ซ้อแล้วจะ
บ่ต้องไป
ส่วนตัวไหม
บ่ต้องไปเสียค่า
โรงแรมไหม
<laughs> รีสอร์ท
จะได้อยู่อีกโดนอยู่เด้
เอ
ง่ายเลยอาจารย์มันเป็นเออมันเขาเรียกว่าไง
อ นี่พี่น้อง
มันเป็นแบบว่า เป็นส่วนตัวเลยนะเห็นไหม
อืม
บ่ต้องเป็นหลังของไอ้อาจารย์ซ้อเลย
ความสะอาดสะอาดเราจะยก
นี่
ส่วนตัวเลยสามสามคูณสาม
เฮาก็จะ
บ่ต้อง
ความสูงขึ้นมาจากประมาณนี้เนาะลุงเนาะจากสี่สิบเซนพอดีบ่
จะเพียงหัวเข่านี่ลุง
สี่สิบเซนห้าสิบเซนก็ยอด
เดี๋ยวปรับมัน
ปรับตามความเหมาะสม
ปรับเทเบาคอนกรีตก่อน
อ๋อ
เทเบาคอนกรีตให้มันได้ระดับแล้วจังเบาคอนกรีตก็ให้มันโอ้ไปแล้วให้มันได้ระดับ
สูงหลายก็ลอยก็อันตราย อืม
สูงกว่ามัน
อยู่ในหลุม
เหรอ
มันก็ได้เพราะว่า
นี่ครับ
บริซ้อมอยู่ที่ฤดูกาลแล้วเนาะ
ถึงห้าสิบ
ฤดูกาลจักมือละบัด
สี่สิบมันก็จะไหลขึ้นมา
แล้วบัดนี้
เอ่อ
ห้าสิบ
ย่ามา
หน้ากว้างสี่เมตรกะ
ห้าสิบเลย
ครับ
ว่าสินอนได้จักประมาณ
เขาย่ามไปย่ามมาเขามาบ้านก็ได้มานอน
สี่ห้าคน
โอเค
เองก็ท่านอย่างนี้เนาะ
มันตั้ง
เนี่ยคิดเดี๋ยวเบิ่งจากนี้มานี่แล้วพี่น้องสินอนได้ประมาณ อ่าถ้าเป็นแดนมานอนก็จะประมาณหกคนได้ค่ะ นี่ นะคะ หน้าจะกว้างสี่เมตรค่ะ นะคะ หน่าจะกว้างสี่เมตรนะคะแล้วก็อ่า ลึกเนาะลุง
สามเมตร
ลึกสามเมตรค่ะ แล้วก็เขาก็จะได้ ต่อเถิบ ต่อเถิบหลังคาเพื่อกันกันฝนกันแดดนั่นแหละพี่น้องนะคะออกมาเมตรห้าสิบเนาะ
ครับ
ค่ะออกต่อเถิบหนาวมาหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องเข้า
ไม่น่าคิด
ต่อเถิบออกมาเมตรห้าสิบค่ะ
เอาเอาสิเอาเอาความสูง
เมตรยี่สิบ
ความสูง
เมตรยี่สิบบอยเมตรยี่สิบอยู่นี่แล้วก็เขาใส่ต่ำหนึ่ง หนึ่งสองบ่โอ้สองบ่
ความสูงมันประมาณสองเมตรอ่าข้างบนสองเมตร
พอบ่ สาม
สาม เลย
สาม
เออสามเมตรกับลงมาสองเมตรเจ็ดสิบอ่ะ
สามเมตร สามเมตรสาม
ที่เราวัดเนี่ย
สามเมตรสาม
นั่นไป
ความสูงอ่ะ
สองเมตรถึง
สามสามสาม
บ่แม่นสองเมตรเจ็ดสิบอ่าสองสองเมตรสามเมตรกับสองเมตรเจ็ดสิบ
สามสามสาม เก้าตัว
สองเมตรเจ็ดสิบ
คือมันสโลปอ่ะ
สิบตัว
ลาดชันลงมา นี่ครับ
นี่แหละแม่ห่วงตรงนี้มากที่สุดเพราะว่าเมื่อนั้นเห็น
กำลัง
เทเลสี่เมตรแล้วเนาะ
ล่มแล้วเห็นล่ม
ฮะเพราะว่าเขาเพื่อ
เวทีแล้ว มัน
เดี๋ยวหาเบิ่งปูน
ก็ถือว่าเป็นแผนผังที่เราได้เตรียมความพร้อมไว้พี่น้อง
เอ่อ ข้างหน้าตรงตรงตรงเถิบเนาะ
แมน
เมตรห้าสิบเนาะ
แมนไม่น่าสิบนี่
เมตรห้าสิบแต่ความยาวสี่เมตรเนาะ
นี่ไม่น่าสิบ นี่คนนี้นี่ไม่น่าสิบอยู่ตรง
อ่า
เอองานที่เมตร
นี้อ่ะ
เอ่อความยาวสี่เมตร
เนี่ยเนี่ยเขาเทปูนพร้อม
แต่ทางเทปูนมันจะเบิดหลายปานใดลุง
เพราะว่าเพราะว่าเออบอกว่าเมื่อไรดอกประมาณ
เขาบ่ต้องเทหนาแฮงเนาะ
ประมาณ
ปูนกับสองถุง
แมนประมาณ
พอดีพอดี
นี่ตัวนี้
สองถุงสองไม่เกินสามอย่างไร
ใช่ใช่เอาเอาพอดีพอดีแบบว่า
สองถุงกับสามถุงพอดีสามถุงสามถุงพอดี
สามถุง
เพื่อบ่ให้
บอสาม
บ่ได้เอารถเหยียบดอกคนย่างมาเหยียบซื่อจักห้าเซน
เทบอบอหนาดอกเอาจากหาเส้นนี่ละ
แค่คนงานเฉย
พอได้พอได้หมองหมองอยู่หมองเศร้าหมองเนี้ยเทีย
หาเส้นคนยางคือ ปูนสามถุง
ถ้าเทียอ่าเขาอยากเขาอยากทำ
ปูน สอง
ที่อ่าเป็นครัวหรือว่าเฮ็ดกินกับข้าวกับน้ำนั่งกินข้าวกินน้ำ
สองถุงกับพ่อดอกสามถุงพอดี
เอ่อนั่งพักนั่งหยังได้เนาะ
นะ สามพอดีสามพอดี
ตรงนี้ใช่ใช่อืม
แมนแมนสามไปถ้าตั้งโตตั้งยังหาออกมานั่งเล่นได้
เออเออแล้วก็มันสิตรงนี้ก็สิเป็นตาอยู่ขึ้นมันสิแปลน
แมน แมน
เอา
แปลนเป็น
เอาลองเบิ่งว่ามันสิมันสิประมาณเท่าใด
มันต้องเทมันต้องเทปูน มันต้องเทปูน
เพราะว่าหลังแรกเราก็บ่รู้ว่ามันสิจั่งใดเนาะ
ตอนนี้แล้วอยู่ประมาณมุดอยู่ประมาณที่ที่ที่บ้านว่านั่นล่ะ
เอา
สี่บวกลบนิดน้อยอาจจะว่าเกินจ้อยอาจจะลดก็นั่นอีก
ครับ
เลื่อนไปฟังของบ่หนาเดือนหลายดอก บ่คิดว่าหลายดอก
ครับ
หลังคาเขาเอาซี่เอามันต้องบ่แพง
อือฮึ พี่น้องว่าทุ่มทุ่มหนึ่งแล้วคือแจ้งอยู่
ซี่มาเป็นขั้นเป็นตัวยิง
สาม
นี่พี่น้องเขาก็มืด
ซี่ไล่
เออ
ลงเลยนี่เขาก็มืดมืดมืดลงมา
ยิ่งจังสี
ครับ
หันมาหันแจ้งอยู่นะคะตอนนี้
ได้อยู่ดอกซี่ไล่ก็ได้
เริ่มเริ่มเสีย
เออเฮาบ่ได้เอา
อันนี้แล้ว
กล้อง
ตรงนี้มันอยู่มันอยู่กลางแจ้งมันอยู่ทงหน้ามันก็เลยเป็นบรรยากาศแบบ
กล้องก็ตั้ง เอานี่ก่อนละ
มันมันไม่ได้บัง มันก็เลยแจ้งแจ้ง
แต่ว่าก็มองถึงภาพรวมความแข็งแรงหน่อยเพราะว่าลมมันมา ทางนี้เราก็ ประเมินช่วยกัน
บ่แข็งแรงอยู่ดอกอันนี้สี่สามก็แข็งแรงหรอก
อืม
ได้อยู่
เฮ็ดข้างหน้าจักสองเมตรนั่งกินข้าว
เอา ก็ถือว่าโอเคครับมื้อนี้
จริงๆที่กินข้าวก็มี
นายช่างเพิ่นมาเบิ่งแล้วเด้อ
ครัว
ลงพื้นที่
ใช่แต่ว่าเนี่ยเราเราจะทำแค่ว่าฮาเทียฮาเทียพากันนั่งเล่น
เอาเดี๋ยวซี่ให้เดี๋ยวกล้อง
ได้นั่งพักผ่อน
มีเก้าอี้มีอะไรนั่ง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 เล่นเฉยๆได้อยู่
อ่ะอันนี้ได้สองเมตรเด้อ
สองเมตรมันก็จะติดบ้าน
เอาเลยของกินฟูเนี่ยอ่ะ นี่
อ๋อนี่อันนี้สองเมตรใช่ไหม
นี่สองเมตร แต่ถ้าเมตรห้าสิบออกประมาณเดี๋ยว
อ่าเมตรห้าสิบ
ต้องต้องวัดไอ้เบิ้งมันจะได้เห็นภาพ
เอาพอเมตรห้าสิบก็พอแล้ว
เมตรห้าสิบก็พอดี
โอเคเมตรห้าสิบ
อืม
พอดี
อืมแม่ที่บ่ได้
อืม แบบเถิบลงมาพอดีน่ารักน่ารัก
แอน นี่นะ
แล้วก็เขาอาจจะใส่คำออนบอลุง
ข้ามมาเลย
คำเนาะ
ข้ามเอา
เพราะว่าเวลายกมันก็ยกไปกับตัวบ้านเลย
เอาพี่น้องครับก็สรุปแล้วว่านี่ครับ
อ่าใส่แบบคำ
แบบข้ามเสาทีละ
ได้พูดคุย
ความสูงไม่ได้
อืม
ได้ออกแบบ
ใช่ไหมที่รับ
ใช่
มาประมาณ
ลมโดยตรง อ่า
ประมาณส่ำนี้ครับเดี๋ยวช่างก็สิ
เราไม่ได้ทำเป็นห้องพักนะคะ
มื้ออื่น
เราไม่ได้ทำเป็นห้องแถวที่จะทำเป็นสองชั้นนะคะอันนี้เราทำเป็น
มื้ออื่นช่างก็สิออกไปเบิ่งวัสดุ
น็อกดาวน์เป็นบ้านน็อกดาวน์
แล้วก็สิประเมินอีกรอบหนึ่งครับว่า ของที่เราสิใช้
คาดว่าจะทำจากหลัง
มันสิประมาณส่ำใด
เราก็อ่า
นะครับช่วงสายๆพี่น้องจั่งติดตาม
เริ่มต้นงบประมาณ หลังแรกก่อนนะคะ
ใน
ว่างบประมาณเราจะไปที่เท่าไหร่แล้วก็
นะครับคลิปต่อไปฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณ
ถ้ามีทุนเราก็ทำขึ้นเรื่อยๆ
นะครับทุกท่าน
ค่ะซึ่งว่ามีงบเข้ามาแม่พรก็จะสร้างเพิ่นออกมาเรื่อยๆเพราะว่า
พ่อพ่อแม่แม่นะครับหรือ เอฟซี แฟนคลับพี่น้องสุขุสุคนครับที่ร่วม
สร้างกับพี่น้องเฮาแหละพี่น้อง
เป็นกำลังใจร่วมสนับสนุน
สร้างกับอยู่ในบัญชีน้องกันนี่ล่ะ
ที่มาเฮ็ด
อัน
มาทำมาสร้างซอยกัน
ลุงเกียรติเราเป็นแฟนของ
นะขอให้พี่น้องที่
ป้านางที่เรา
เฮ็ดที่สร้างที่ซอยมาเด้อให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปมีแต่สิ่งดีๆนะครับก็ให้ตอบแทนท่านขึ้นร้อยเท่าพันประการพุ่นละ
เฮ็ดป้าแดง อ่า
นี่คือก้าวแรกหรือนะครับ
ค่าค่าสร้าง
ถือว่า
บ่ทันได้คุยอิหยังกันเด้พี่น้องแต่ว่าเฮ็ด
คอนโดน้อยหลังแรก
มาเบิ่งว่า
นะครับ
เฮ็ดประมาณนี้สิจั่งใด
ที่จะสร้างขึ้นในสำนักงาน
ตั้ง
นะครับ
ตั้งอ่า
ภายในเร็วๆนี้ครับ
อ่าหมายถึงว่าผู้ใหญ่บ้านเราอ่าให้เฮ็ดหลังหนึ่งประมาณ
ฉะนั้นแล้วก็ ขอบคุณและขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ไม่เกินแปดวัน
สวัสดีครับ
แปดมื้อสิแล้วบ่นะคะ
เน้นความแข็งแรงแม่นค่ะ
กะแถวนี้คันแถวนี้จากจากตรงที่เรายืนไปไปสุดหม้องอ่าฮอดหม้อง ครัวนะคะเขาก็สิได้ประมาณถ้าถ้ากะแล้วคงสิได้หกหลัง ห้าหกหลังประมาณนี้แหละพี่น้อง เนาะลุงได้ได้บ่หาหลัง
อ่า
จากนี้ไปได้บ่หาหลัง
เริ่มเริ่มกับตัวนี้
จ้าได้หาหลังเนาะ ได้หาหลังพี่น้อง
อาทิตย์หนึงอะไรประมาณนี้นะได้
ได้หาหลัง
หลังหนึ่ง
กันเป็นไปได้ก็เฮ็ดที่อีกเฮ็ดเฮ็ดแถวนี้ได้คือ เฮ็ดก่อนกันได้จ้ะ อันนี้เวลาน่ะ